สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมาเล่นเกม Hide.io นะครับผมซึ่งเกมนี้นะครับจะเป็นเกมเกี่ยวกับซ่อนแอบนะครับ เกมนี้นะครับมันจะอยู่ใน มือถือของเราเองนะครับสามารถโหลดได้เลยนะครับที่ App Store แล้วก็ Play Store นะครับผมว่าต้องมีบางคนนี่แหละคุณนะครับผม มันจะมีเกม Garry's Mod นะครับGarry's Mod เนี่ยมันจะมีโหมด Prop Hunt นะครับ Prop Hunt เนี่ยก็จะมีทั้งผู้ซ่อนแล้วก็ผู้หา ผู้ซ่อนเนี่ยก็จะเป็นแบบเป็นสิ่งของนะครับ ซึ่งสิ่งของเนี่ยก็จะต้องไปแอบนะครับให้เนียนที่สุดนะครับ คนหาเนี่ยก็ต้องตีนะครับ ถ้าเกิดตีผิดหัวใจของเราก็จะลดนะครับผมเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เราไปเล่นกันเลยครับ โอเคนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่เกม Hide.io แล้วนะครับอ้าวมันเปลี่ยน map พอดีเว้ยกดเข้าร่วมเลยนะครับผม นี่ครับหน้าตาเกมจะเป็นอย่างนี้นะครับ นะครับผม โอเค เอาเราเป็นทีมตามหานะครับ โอเค เราต้องจำ map ให้ได้นะครับผม โอ้ยจำก่อนจำก่อน โอ้ มีอะไรบ้างเนี่ย อุ้ย เวลาจะหมดแล้ว มีโอ้ภาพนู่นนี่ โอ้ โต๊ะ3อัน เอ้ย เก้าอี้3อันไม่ใช่โต๊ะ งงเลยนะครับผม14 13 12 11 10 9อันนี้จำก่อนนะครับ มีดอกไม้หนึ่ง มี ตู้เย็นเครื่องซักผ้าอย่างละหนึ่งเอามาแล้วนะครับ ไปเลย เมื่อกี้ เราดูอะไรไว้ เมื่อกี้ นี่นะครับ ถ้าเกิดเราเป็นฝ่ายตามหาเนี่ย เราก็ต้องหาสิ่งที่เขาซ่อนนะครับ ซึ่งเมื่อกี้ผมได้ดูแล้วว่าเฮ้ย อันนี้ อ๋อ น่าจะใช่มั้ง โอเค ไม่เป็นไรนะครับ ก็คือถ้าเกิดตีผิดเนี่ย จะเห็นดาวนะครับ5ดวงนะครับผมเอ้ยมีคนเจอแล้ว จะเห็นดาว5ดวงครับ ว่ามัน ไอ้นี่ไม่มี นี่ไง เห็นดาว5ดวงนะครับ ถ้าเกิดตีผิด1ครั้งเนี่ย มันจะลดไป1ดาวนะครับ สมมติ นี่นะครับ ลดไป1ดาวอย่างนี้นะครับผม โอเค เรามาหาของกันเลยดีกว่านะครับ เฮ้ยทำไมอันนี้มันมีไก่2อันวะ นี่ไงเรา อีกอันนึง โอ้ย คือไก่มันจะไปอยู่ตรงนี้ได้ยังไงวะ โอ้ โอเค หาต่อ เหลืออีก7อันนะครับผม เมื่อกี้มีตู้นี้ด้วยเหรอ อ้าว มีนี่หว่า มีแจกันจำได้นะครับ เหลืออีก2นาที เหลืออีก2นาที อยู่ไหน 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 เฮ้ย เฮ้ยยังไม่ได้ดูห้องนี้เลย มีของแปลกๆไหมครับ ของแปลกๆเอ้ยเหลืออีก4ตัว ของแปลกๆของแปลกๆของแปลกๆอันนี้ไม่น่าจะมีของแปลกๆโอเค เราไปห้องต่อไปห้องนี้นะครับมีไหมเอ่ยของแปลกๆ โอ้ไม่ใช่เหลืออีก2ดวง อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน อยู่ไหนวะ หมอนนี้หรือเปล่าเอ่ย ลองนะครับ โอ้ไม่ใช่เหลืออีกดวงเดียว แย่แล้วนะครับ อุ้ย อันนี้เป็นไอเทมนะครับ มันซ่อนซะข้างในหรือเปล่าเนี่ย ถ้าเกิดเหลือเวลา45วินะครับเราจะสามารถตีได้ไม่จำกัดเลยฮะ ใครเห็นเครื่องซักผ้าผมบ้างมันบั๊กหรือเปล่า เครื่องซักผ้ามีก็มีแค่อันเดียวนะครับ ไม่ใช่ อันนี้หรือเปล่า ไม่ใช่ ไม่ใช่ อันไหนวะอันนี้ไม่ใช่ ไม่ใช่ เหลืออีก2อันเองอ่ะ อ้าวตีโอ้ my god 7 6 5 4 3 2 1 0โอ้แพ้เลยนะครับตานี้ โอ้เสียดายมากนะครับ ทีมซ่อนแอบชนะนะครับผมคราวนี้นะครับมาที่ด่านออฟฟิศกันบ้างนะครับ ด่านออฟฟิศนี่ผมเซียน มากๆนะครับ เอาเป็นทีมตามหาอีกแล้วนะครับโอ้ยอยากเป็นทีมซ่อนมั่งอ่ะ โอเคตอนนี้นะครับเริ่มมาแล้วนะครับผม เมื่อกี้ผมได้ทำการจำเรียบร้อยนะครับ ทำไมอันนี้มี2อันวะ เดี๋ยว ดูห้องนี้ก่อน ห้องนี้ไม่น่าจะมี ห้องนี้ล่ะ ห้องนี้ก็ไม่น่าจะมี นะครับ เอ้ย เจอแล้วหนึ่งนะครับ เอาเจอแล้วโอ้ยผมยังไม่เจอเลยอ่ะ เฮ้ยเจอกันรัวจัง ไม่ใช่ ไม่ได้นะครับตีมั่วนี่เดี๋ยวตายนะครับผม ตือตือดือตือ คำใบ้เอกสาร นะครับ เดี๋ยวดูตรงนี้ก่อน ไม่ใช่ อยู่ไหนวะ เหลืออีก8ตัวนะครับผม เฮ้ยจะตายแล้ว เหลืออีก2นาที โอ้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  ไม่ได้นะครับตานี้ต้อง กอบกู้ศักดิ์ศรีของเรานะครับ เฮ้ยจะตายแล้วโอ้ยนี่จะตายของแท้แล้ว เฮ้ยทำไมมันตามหาเจอกันนะ เฮ้ย เดี๋ยว วันนี้แปลกๆว่าไหม แต่กลัวเลือดไม่พออ่ะ โอเคไม่เป็นไรลองตีเลยแล้วกัน นั่น <laughs> คุณใช้พลังหมดแล้ว โอเคนะครับเป็นยังไงบ้างล่ะเกม Hide.io นะครับเกมนี้นะครับสามารถเล่นกับเพื่อนได้หลายคนเลยนะครับ multiplayer 16 คนเลยนะครับโอ้โหเยอะมากนะครับเนี่ยผมลองไปเล่นกับเพื่อนอยู่โอ้โหเวลา feel เล่นกับเพื่อนเนี่ยมันจะแบบเอ้ยอยู่ไหนวะอยู่ไหนวะซ่อนแอบซ่อนแอบมันจะฮาครับแค่ชื่อก็ฮาแล้วนะครับสามารถตั้งชื่อได้ด้วยนะครับเกมนี้ Hide.io นะครับก็ใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์นะครับแล้วก็กดแชร์ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืม Subscribe ตรงนี้ด้วยนะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ จบคลิปเพียงเท่านี้สวัสดีครับผม